Skincast
podcast ที่จะพูดเรื่องผิวๆ แบบไม่ผิวเผิน Active Ingredient ตัวสุดท้ายของซีซั่นที่หนึ่ง
เฮ้ย
Benzoyl Peroxide แน่ ตัวนี้เนี่ยเราจำได้เลยมันคือ benzac ใช่ไหมที่เป็นยาแต้มสิว พอเห็นชื่อปุ๊บคือรู้เลยแหละว่าเป็น benzac เพราะว่าคนเป็นสิวอย่างเราเราจะใช้คำว่าเราเราก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าในที่นี้ที่มีอยู่สองคนเนี่ยคนเป็นสิวหนักๆมีอยู่คนเดียวเออนั่นแหละแต่ว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยต้องเคยได้ยินแน่นอน
ถูกค่ะ benzac ก็คือ benzoyl peroxide แต่ว่าแบงค์พูดอย่างเงี้ยแปลว่าแบงค์ต้องเข้าใจว่า benzoyl peroxide เท่ากับ benzac ถูกไหม
ใช่อ้าวแล้วเราเข้าใจผิดเหรอ
เอ่อคือ benzac เนี่ยมันเป็นแค่ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งที่เอา benzoyl peroxide มาเป็น active ingredients นะ
อ๋อคือทำ research มาแค่ชื่อชื่อคำอ่านมันเนี่ยอ่านว่าอะไรแต่ว่าไม่ได้ทำ
มันก็
research มาเยอะไงเออก็เลยแบบแหมคิดว่า อี พี นี้จะแบบว่าพูดถูกซะแล้วแต่ก็ยังโอเคยังยังถือว่าพูดถูกแต่พูดไม่ครบใช่ไหม
อ่ะใกล้เคียงใกล้เคียงแล้วกัน
อืมไหนแล้วงั้นเล่าหน่อยว่าไอตัว benzoyl peroxide เนี่ยมันคืออะไร
อ่ะเอ่ออย่างที่แบงค์บอกไปเนอะว่าคนที่เป็นสิวส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกับการใช้ benzac เพราะว่ามีการพูดถึงยี่ห้อ benzac เนี่ยกันเยอะในกระทู้ใน YouTube อะไรต่างๆใช่
โซเชียลอะไรเงี้ยมีเยอะมากเบนแซก
คน คนไทยจะรู้จักในชื่อของ benzac ซึ่งเป็นชื่อยี่ห้อนะแต่ว่าจริงๆแล้วตัว benzoyl peroxide ก็ก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละก็คือใช้รักษาสิวเป็นสิวพวกสิวอักเสบ
อืม
สิวอักเสบในที่นี้ก็จะมีด้วยกันสองประเภทหลักๆเนาะก็คือสิวหัวขาวที่เป็นหัวขาวๆที่แบบว่ากดไปแล้วเป็นหนองออกมา
อือหือ
เออกับอีกอันนึงก็คือเขาเรียกว่าสิวซิสต์
เรารู้จักสิวนี้เรารู้จัก
คือยังไง
เป็นสิวของพี่สาวน้องสาวแบบสิวซีสอย่างเงี้ยสิวซีส
ไม่ใช่แย่อันนี้แย่มากอะไม่ใช่สิวซิสเนี่ยมันมันเขียนว่า
เอาไม่ใช่เหรอ
C Y S T นะไม่ใช่ S I S นะ
อ๋ออ๋อ
สิวซิสอันเนี้ยมันก็คือสิวเป็นหนองเหมือนกันแหละแต่จะเป็นแบบหัวปิดแล้วเวลากดไปมันจะเป็นไตไตแข็งแข็งเจ็บๆอะนึกออกใช่ไหม
อืม อืมอืม พอนึกออกอยู่
เออเม็ดเป้งๆอะนั่นแหละพวกนี้คือสิวอักเสบที่ benzoyl peroxide สามารถจัดการได้อย่างดีเยี่ยมสาเหตุที่ทำให้ benzoyl peroxide เนี่ยเหมาะกับการรักษาสิวอักเสบเพราะว่าเขามีสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียทั้งแบบแบคทีเรียทั้งเชื้อโรคอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เป็น anti inflammatory ก็คือช่วยลดการอักเสบ
อืม
เป็น comedolytic ก็คือช่วยลดการอุดตันของรูขุมขน
อือหือคือเรียกได้ว่า ไปกำจัดต้นตอของสิวแบบปัญหาหลักของสิวอะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่เรารู้จักกันว่า benzac เขาจะเป็นตัวยาแต้มหรือเป็นครีมแต้มใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆแล้ว benzoyl peroxide มีหลายรูปแบบหลายยี่ห้อนะคะ อย่างที่บอกไป มีทั้งเป็นแบบ cleanser เป็นเจล เป็นครีมแต้ม เป็นมาสก์ มีหมดเลย
อืมเปิดโลกเลยอันนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเคยใช้แค่ตัว
อืม ใช่
benzac ที่มันเป็นแค่ตัวครีมแต้มเฉยๆ
อืม
อืม
หลักๆของ benzoyl peroxide ก็จะมีประมาณนี้ แต่ทีนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำงานยังไง เพราะว่าอย่างตัว Retinol หรือ เอ เอช เอ บี เอช เอ เราก็ได้พูดไปแล้วเนอะว่าเขาช่วยดูแลเรื่องสิว แต่ว่าเขาก็จะมีวิธีของเขาในอีกแบบนึง ส่วนตัว benzoyl peroxide เนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันทำงานยังไง คือต้องบอกว่าเราชอบ part นี้มาก part ที่แพรมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละตัวแต่ละ active ingredient เนี่ยมันทำงานยังไง เพราะปกติอ่ะเรามักจะได้ยินแบบอ่ะข้อดีข้อเสียมันคืออะไร แต่เราไม่ค่อยได้ไปดูคลิปหรือว่าไปดูการทำงานของ active ingredient ว่ามันทำงานยังไงกับผิวบนใบหน้าของเรา ดังนั้นก็เลยอยากให้แพรเล่าให้ฟังหน่อยละกัน เป็น อี พี สุดท้าย ทิ้งทวน โอ้ใช้คำว่าทิ้งทวนเลยว่ะเหมือนทำกันยี่สิบกว่าปี
อ่ะ โอ้ย เศร้าจัง
เออเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้ตัวเนี้ย benzoyl peroxide เนี่ยมันทำงานยังไง
อืม เพื่อเป็นการทิ้งทวนนะคะ อุ้ย อันนี้ยังไม่หมดนะ เรา เราแค่จบซีซั่นแรกนะ เรายังไม่ปิดรายการนะ
อืมอืม
อ่ะ anyway นะคะ การทำงานของ benzoyl peroxide เนี่ย เวลาเราทาเขาไปที่ผิวอ่ะ เขาจะแยกร่างออกมาเป็นสองร่างด้วยกัน
เป็นอลินอลันไหมเป็นแบบเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วที่เซรามายก็เป็นแบบอลินอลัน
ไม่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 
อ๋อไม่ใช่
อ่ะ ตัวแรกจะเป็นเบนโซอิก กับตัวที่สองก็คือออกซิเจน ที่เราหายใจนั่นแหละ ตัวเดียวกัน ทีนี้ความพิเศษของการที่เขาแยกออกมาเป็นออกซิเจนเนี่ย ก็คือต้องเท้าความก่อนว่า โดยปกติแบคทีเรียจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่ไม่มีออกซิเจน
อือหือ
อย่างเช่นในรูขุมขนเรา แล้วเวลาเราเป็นสิวถูกไหม แล้วพอเราเป็นสิวอะ แล้วมันมีอะไรอุดตันในรูขุมขนอะ มันก็จะกักไม่ให้อากาศเข้าไป มันก็เลยทำให้แบคทีเรียหรือเชื้อโรคเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี
อืม อืมอืม
แต่พอเราทา benzoyl peroxide เข้าไปอ่ะ มันก็จะเกิดออกซิเจนในผิวเรา ทำให้เชื้อโรคเนี่ย มันล้มหายตายจากไป
อืม
อ่ะ ทีนี้แบงค์เคยบอกใช่ไหมว่าแบงค์อ่ะเคยใช้
ใช่เราเคยใช้เฉพาะตัวเบนแซกนะเมื่อช่วงตอนประมาณมัธยม
อ่าฮะ แปลว่าแบงค์จะต้องศึกษาแล้วก็รู้เรื่องราวของ
อืม
benzoyl peroxide มาในระดับหนึ่ง
คือเรียกได้ว่ารู้ดี ถ้าข้อมูลของเจ้าตัว benzac เนี่ย เอาเราขอพูดถึงเฉพาะ benzac นะในในตอนที่เราพูดเพราะว่าเราไม่เคยใช้ตัวอื่นอย่างที่บอกไป
อืม อืม
ถ้าข้อมูลมันมีสิบอะเรารู้ยี่สิบเลยนะ
เอ้ยจริงเหรอ
คือแบบรู้ดีมาก
จริงอ่ะยังไงเล่า
เล่าให้ฟังก่อน ตอนที่เราไปอ่านพวกเว็บแบบเนี้ย เขาก็จะบอกว่าอย่าใช้เยอะ
อืม
เพราะว่ามันเนี่ยจะทำให้ผิวเราแห้งแล้วก็ระคายเคือง
โอ้
อืม
ก็ถูกก็ถูกของเขานะผิวแห้งอันเนี้ยจริงมากเพราะว่ายังไงทุกคนก็ต้องผิวแห้งกับจากการใช้สิ่งสิ่งนี้เพราะว่ายิ่งเปอร์เซ็นต์ของ benzoyl peroxide ยิ่งเข้มข้นมากเท่าไหร่ผิวเราก็จะยิ่งแห้งมากเท่านั้น
อือหือ
เป็นเหมือนเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องยอมรับถ้าเกิดจะต้องใช้ benzoyl peroxide เนาะ
อืม
สิ่งที่ตามมาจากผิวแห้งก็คือผิวลอกบางคนอาจจะลอกแค่เป็นขุยๆบางคนลอกแบบลอกเลยอะ
อืมอืม
เป็นแผ่นเลยอะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่
บางคนบางคน
แล้วแต่ผิวอะไร
ลอกแบบฉลาดเกมโกงเว้ย
ยังไง
แบบลอกอันนี้คือลอกที่บริเวณจมูกแต่ถ้าแบบอันนี้คือลอกบริเวณแก้มแต่ถ้าอันนี้คือลอกทั้งหน้าเออคือลอกหนักมาก
เส้นใหญ่ไปปะ
เออตอนเนี้ยคอมก็คือพังแล้วเพราะว่ากดเคาะแรงมากเมื่อกี้
ถ้าใครไม่ get นะคะไปดู teaser ฉลาดเกมโกงก็จะเข้าใจไม่ต้องไปดูหนังก็ได้ดู
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องดูทั้งเรื่องก็ได้อืม
teaser ก็ get เออไม่ต้องสนใจแบงก์ก็ได้เรากลับมาที่เรื่องเดิมก่อน
<laughs>
เนาะอ่ะกลับมาที่ข้อเสียของ benzoyl peroxide นะคะผิวแห้งผิวลอกแล้วก็อาจจะทำให้ผิวระคายเคืองอย่างที่เขาบอกไปใช่ไหมแบงค์
อือหือ
เพราะว่าตัว benzoyl peroxide เนี่ยทำให้ผิวแห้งซึ่งมันก็ไประคายเคืองตัว skin barrier ของเรา
อืม
นะคะก็ทำให้ผิวมันบางลงมัน sensitive ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็บางคนอาจจะตามด้วยอาการแดงหรือคันตามแบบบริเวณที่ทาอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับผิวนะแต่ว่าเป็นความรู้คู่ skincare ก็คือระวังอย่าให้ benzoyl peroxide อ่ะไปโดนผ้าเพราะว่ามันจะทำให้ผ้าด่าง
อืมอืมเคยเป็นเหมือนกันแล้วตอนที่มันเป็นอ่ะมันเหมือนกับเวลาเรากัดสีผมอ่ะแล้วมันไปเลอะผ้าเลอะเสื้อมันด่างแบบนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ
อืมอืมมันก็ต้องแรงมีฤทธิ์แบบแรงประมาณนึงเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่อ่ะเราพูดถึงข้อเสียกันไปแล้วทีนี้อยากถามแบงค์ว่าตอนนั้นที่หลังจากรู้ข้อเสียแล้วแบงค์มีวิธีการเลือกซื้อ benzoyl peroxide ยังไงบ้างแล้วมีมีวิธีการใช้ยังไงบ้าง
ที่เราบอกว่าเรารู้ยี่สิบเนี่ย
อืม
คือรู้แค่ยี่สิบคำซึ่งแกพูดไปหมดแล้วยี่สิบคำแต่ก็ไม่ไม่รู้อะไรละ <laughs> เราเล่นเออก็คือ ไม่พอพูดว่าล้อเล่นเนี่ยคือไม่รู้เลยนะว่าล้อเล่นช่วงไหนเพราะว่าพูดแบบไม่มีอะไรไม่มีความจริงอะไรเลยคือต้องบอกก่อนว่าเออจริงๆอ่ะไม่ได้รู้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกอืม
อืม
เพราะว่าเราก็รู้แค่ว่าเออมันทำถ้าเราใช้เยอะๆมันจะผิวแห้งผิวระคายเคืองแล้วก็รู้อีกอันนึงก็คือจะต้องใช้ช่วงตอนเย็นก่อนที่เราจะล้างหน้าอะไรเงี้ยเราก็ทาตัว
อือหือ
benzac ลงไปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็ล้างออกแล้วเราก็ค่อยล้างหน้าด้วยโฟมด้วยเจลแล้วก็ทาครีมบำรุงอื่นๆ
อืม
แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่รู้ก็คืออันนี้เฉพาะตัว benzac นะมันจะมีความเข้มข้นสองระดับก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกที่เราไปซื้อจะพูดว่าครั้งแรกก็ไม่ได้เพราะเราไปซื้อแค่ครั้งเดียว <laughs> ตอนที่เราไปซื้อเนี่ยคือเราไปซื้อก็จะอยู่ในร้านที่มันมีเภสัชกรคอยแนะนำแล้วก็ขอเข้าไปซื้อ
อืม
benzac เขาก็บอกว่ามี สองจุดห้า กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราเคยใช้หรือยังถ้ายังไม่เคยใช้เนี่ยเขาแนะนำให้ใช้ สองจุดห้า ก่อนเราก็บอกว่ายังไม่เคยใช้ครับเขาก็เอา
อืม
สองจุดห้า ให้แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพอใช้หมดหลอดแล้วเนี่ยเราค่อยมาเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปใช้เหมือนประมาณว่าให้ผิวเราได้ปรับสภาพก่อนก่อนที่จะไปเจอความเข้มข้นระดับแรงขึ้น
อือหือ
อืมแต่เขาก็ถามอีกประโยคนึงเป็นประโยคที่จำฝังใจเรามากเขาถามว่ารู้หรือยังว่าใช้ยังไงเหมือนมาหาว่าเราไม่ทำรีเสิร์ชเหมือนมาหาว่าเราไม่หาข้อมูลอ่ะเราก็เลยตอบไปเลยเราอ่านเว็บมาแบบเยอะมากประมาณแบบ
เออยอมได้
สองสาม วิ สองสาม หน้าอย่างเงี้ยอ่านมาเยอะมากเราพูดว่ารู้ครับพอพูดว่ารู้ปั๊บปุ๊บก็คือคิดเงินจบเลยแล้วก็กลับบ้าน
อืม
<laughs> ก็คือพอเขารู้
แรง
แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่เรารู้จริงๆอ่ะก็คือรู้แค่ที่เล่าไปไม่ได้รู้เลยว่าเอ๊ะผิวหน้าเราเหมาะไหมหรือว่าเอ๊ะไอ้สิวที่เราเป็นอยู่ในตอนนั้นน่ะมันควรใช้กับเบนแซคหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้รู้รายละเอียดอื่นเพิ่มเติมเลยอืม
ก็ถือซะว่าสิ่งที่แบงค์เล่าไปเมื่อกี้นะคะ อย่าทำตาม
เป็นอุทาหรณ์เป็นอุทาหรณ์
เก็บไว้เป็นวิทยาทานเป็นอุทาหรณ์นะคะ ทีนี้เราช่างแบงค์ดีกว่า <laughs> เรา
<laughs>
เราเล่นเราเล่น ก็สิ่งที่แบงค์พูดมานะคะ กับสิ่งที่เภสัชบอกแบงค์มา ก็มีส่วนที่มีข้อเท็จจริงอยู่
อือฮึ
เนาะเดี๋ยวเราก็จะมา break down แล้วกันว่า แล้ว benzoyl peroxide จริงๆแล้วมันจะต้องใช้ยังไงแล้วแบบไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ โอเค อย่างแรกเลยแบงค์บอกว่ามี สองจุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
ใช่
อันนี้แพรคิดว่าอาจจะเป็นแค่เฉพาะยี่ห้อเบนแซค
อือฮึ
เพราะว่าจริงๆแล้วในท้องตลาดอะเรามีตั้งแต่ สองจุดห้า ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อือหือสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่ใช่ แต่มันก็มีหลายฟอร์มไงอย่างที่บอกมีทั้งเป็น cleanser เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อมันก็จะไม่ได้อยู่บนผิวหน้าเรานานมากขนาดใช่ไหมอืมอืม
ใช่วิธี ใช่ใช่ ใช่แต่ว่างานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่าจะ สองจุดห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ให้ระวังไว้ตรงที่ว่าถ้าเกิดเริ่มใช้แรกๆอ่ะ
อื ม
ก็คือให้เริ่มจากน้อยๆที่เขาบอกเนาะ
อืมอืม
แต่ทีนี้ผิวแต่ละคนก็ความทนทานจะไม่เท่ากัน จะไปเพิ่มตอนไหนก็คือต้องไปดูอีกที อาจจะไม่ใช่หมดหลอดแรกแล้วเพิ่มได้เลย ก็ต้องปรึกษาแพทย์หรือว่าดูผิวสภาพผิวตัวเองด้วย อันที่สองนะคะ อย่าใช้ในปริมาณที่มากเกินไป
อืม
เออ บางคนอาจจะงงว่าเรามากเกินไป อันไหนคือมากไปหรือน้อยไป ก็ใช้แต้มตรงจุดที่เป็นสิวก็พอ
อือหือ
เออ อันนี้ก็จะช่วยลดการระคายเคืองในบริเวณอื่นที่ไม่ใช่เป็นสิวได้
อย่างของเราเมื่อก่อนก็จำได้ใช้ประมาณปลายนิ้วก้อยอะแล้วก็ทาบาง
นิ้วก้อยแบงก์ก็ใหญ่อยู่นะ
ๆเอ่อบูลลี่ป่ะอันนี้คือถูกถูกบูลลี่ป่ะใช่ไหมถูกกำลังถูกบูลลี่ใช่ไหมจะได้จะได้ตอบโต้ถูกว่าเราควรทำตัวยังไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้บูลลี่
ไม่แต่คือเมื่อเทียบเมื่อเทียบระหว่างปลายนิ้วก้อยกับหน้าเราไงมันก็ balance กันอยู่เข้าใจปะเออ
อ๋อ อ๋อ โอเค แปลว่านิ้วก้อยของแต่ละคนมันก็เหมาะสมกับหน้าของทุกคนแล้วเนาะ
มันก็น่าจะ balance กับหน้าของแต่ละคนเอาเออเนาะ
โอเคโอเค make sense make sense โอเคขอโทษ
อืม อ่าไหนไปต่อสิ
<laughs> ข้อต่อไปนะคะ ข้อสำคัญของการใช้ benzoyl peroxide เนี่ย ก็คือต้องใช้เวลา แล้วต้องใช้อย่างต่อเนื่อง จริงๆ skincare ทุกตัวแหละ
อืม
ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่แพรอะพูดมาเสมอว่า skincare มันคือบำรุงผิวมันช่วยดูแลผิวใช่ไหมมันไม่ใช่การไปเอ่อเสริมวิตามินแบบฉีดเข้าผิวหรือว่าการไปทรีทเมนต์หน้า
อืม
อะไรที่มันได้ผลแบบเกือบจะทันตาเห็นอย่างเราอะตอนนั้นทาไปวันสองวันพอวันที่สามอ้าวลืมไปนึกได้อีกทีแบบสองสามอาทิตย์ไปแล้วอ้าวมาทาต่ออะไรอย่างเงี้ยสรุปคือใช้ไปใช้มาไม่ถึงเดือนไม่ถึงสองเดือนอะ อืมแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้หมดนะเพราะไม่ได้ใช้เยอะแต่มันไม่ได้เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงอะแล้วเราก็เริ่มขี้เกียจ
หมด อ๋อ อ๋อ
สุดท้ายก็คือไอ้หลอด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นนะก็ใช้ไม่หมดแล้วก็ไม่ได้ใช้ต่อเภสัชก็คงงงอะนะว่าเออใช้นานจังเลยบอกให้ทาบางๆหรออะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ อืม
ซึ่งมันอะไม่ได้เห็นผลเสียแบบที่เราบอกไปว่ามันระคายเคืองผิวมันทำให้ผิวแห้งอะไรเงี้ยช่วงนั้นคือไม่ได้ไม่ได้เห็นผลเสียแบบนั้นอย่างชัดเจน แต่พอใช้ไม่สม่ำเสมอ
อืม
มันก็ไม่ได้เกิดผลดีอย่างที่แพรเล่าไปตอนแรกเลย
อืมอืม
เท่ากับว่าที่ซื้อมามันก็คือศูนย์
นะคะ ก็ใช้เวลา benzoyl peroxide เนี่ย ประมาณ สองสาม เดือน อาจจะเห็นผล อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าใช้ benzoyl peroxide เนี่ย สิ่งที่ต้องทำใจไว้เลยก็คือผิวแห้ง
อืม
แต่ของแบงค์อาจจะยังไม่เห็นผล เพราะว่าไม่ได้ใช้ต่อเนื่อง มันเลยอาจจะไม่ได้แบบทำให้เกิดผลอะไรแบบนั้นเนาะ
ใช่
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีสภาพผิวแบบไหน คุณจะต้องใช้มอยเจอไรเซอร์อย่างน้อยวันละสองครั้งเช้าเย็น หรือถ้าเกิดเป็นคนผิวแห้งมาก อาจจะต้องแบบว่า ถ้าอยู่บ้านเนี้ยก็คือเติมระหว่างวันไปเลย แล้วก็พยายามเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นแบบ oil free
อืม
เพราะว่าเรากำลังรักษาสิวเนาะ เราไม่ควรจะไปเพิ่มน้ำมัน ไปเพิ่มการอุดตันในรูขุมขน ข้อต่อมานะคะ คืออย่างที่เราบอกมันมีหลายยี่ห้อหลายหลากหลายประเภทมากๆ แต่ถ้าเกิดจะป้องกันข้อเสียที่กล่าวไปข้างต้นได้ดีที่สุดเนี่ย เราแนะนำแบบที่ล้างออกได้ เช่นแบบ cleanser cleanser ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ล้างที่หน้าแป๊บเดียวถูกไหม
อือฮึ
หรือจะเป็นแบบเจลแต้มที่แบงค์เคยใช้ อย่างของ benzac อะ แบงค์ก็น่าจะต้องใช้เป็นแบบว่าทาแล้วก็ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ล้างออกถูกไหม
ใช่แล้ว
ข้อต่อมานะคะ ต้องทากันแดด อย่างที่บอกไปตอนแรกใช่ไหมว่าการใช้ benzoyl peroxide เนี่ยอาจจะทำให้เกิดระคายเคืองหรือว่าทำร้าย skin barrier ได้ ผิวเราอาจจะ sensitive หรือว่าบางหรือว่าแห้งกว่าปกติเป็นพิเศษเนาะ
อืมไม่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้ benzoyl peroxide กันแดดคือสิ่งสำคัญที่ควรทาในทุกๆวัน
เนาะ อ่ะ ข้อต่อมานะคะ อันนี้เป็น common sense อยู่แล้ว ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้ในบริเวณที่ผิวบางเนาะ เช่นรอบดวงตา
อืม
เป็นต้น แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนาะทุกคน อาการผิวแห้ง อาการลอก อาการคันเนี่ย มันคืออาการปกติที่เกิดขึ้นจากการใช้ benzoyl peroxide แต่ถ้าเมื่อไหร่อาการนั้นมันเริ่มรุนแรงขึ้น
อืม
หรือว่าเริ่มมีความบวมแพ้ คันมากกว่าปกติ ลอกมากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ย ให้รีบไปพบแพทย์ผิวหนังทันที หรือถ้าเกิดรู้สึกว่าไออาการคันหรืออาการปกติของ benzoyl peroxide ที่มันมีเนี่ย มันรบกวนจิตใจเราอะ ก็ลองปรึกษาคุณหมอดูว่าเราควรใช้ยี่ห้อนี้ไหม เราควรใช้ตัวไหนหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนไปใช้ active ingredient ตัวอื่นแทน ที่ให้เหมาะกับตัวเรามากขึ้นเนาะ
อืม
ไม่ใช่แค่กับผิวเรา แต่ว่าไลฟ์สไตล์เราด้วยอะไรด้วย
เนื่องจากมันก็เป็น active ingredient ที่ค่อนข้างแรงนิดๆ มันมี active ingredient ตัวไหนไหมที่ห้ามใช้คู่กับ benzoyl peroxide
อ่า เป็นคำถามที่ดีนะคะ ก็จะเป็นสามตัวที่ช่วยเรื่องสิวนี่แหละ ตัวแรกก็คือ retinol เพราะว่าใช้ไปแล้วมันก็จะไป cancel out กันเองอะ
อืมอืม
เปลืองเงินนะคะ อีกสองตัวที่ไม่ควรใช้คู่กันก็คือวิตามินซีกับ เอ เอช เอ บี เอช เอ นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเรา sensitive ยิ่งขึ้น
อย่าลืมว่าการไม่ให้ใช้คู่กันหมายถึงเราสามารถใช้ตัวนี้ตอนเช้าอีกตัวตอนเย็นได้
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืม อี พี สุดท้ายแล้วเนาะเราก็ต้องมาย้ำสิ่งที่เราเคยเล่าให้ฟังกันไปสิ่งที่เราเคยแชร์กันไป
โอ้ย โอ้ย มันมาเศร้าจังอะ
เออแล้วสุดท้าย benzoyl peroxide ที่เราอาจจะรู้จักกันในนามของเบนแซคจริงๆแล้วมันมียี่ห้ออื่นด้วยแล้วมันก็ไม่ได้มีในรูปแบบของยาแต้มสิวอย่างเดียวยังมีรูปแบบของ cleanser เจล มาสก์ที่สำคัญคือเราต้องระวังเราควรจะใช้จากความเข้มข้นที่มีปริมาณน้อยก่อนแล้วค่อยไต่ระดับขึ้นไปในปริมาณมากเพื่อไม่ให้ผิวเราแห้งลอกหรือว่าระคายเคืองและติดตาม Skincast ได้ทาง Facebook รับฟังได้ทาง Spotify และ YouTube สำหรับ อี พี หน้ามาติดตามกันว่าเราจะมาปิดท้ายซีซั่นหนึ่งด้วยเรื่องอะไร แล้วมาดูแลผิวไปพร้อมกับพวกเรานะครับ